สวัสดีครับ อยู่กับผม MaLenGame วันนี้ก็อยู่ในเกม Broken Dawn สอง เกมมือถือ Turn Based RPG สงครามเทพเจ้า เปิดใหม่ของทางค่าย X เซเว่น Game ตัวเกมมีภาษาไทยนะครับ ทาง X เซเว่น Game ได้ทำการแจกบัตรคูปองเติมเงินฟรี หกร้อยสี่สิบแปด หยวน หรือประมาณ สามพัน บาทไทยนะครับ แจกทุกวันนะอ่ะแล้วก็แจก gift code รับบัตรเลือกตัวละครธาตุแสงมืดฟรี โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปดาวน์โหลดตัวเกมพร้อมกันเลย
สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับผมที่กำลังมองหาโปรแกรมจำลอง Android เล่นเกมมือถือบน พี ซี ผมขอแนะนำโปรแกรม LDPlayer Partner ที่ดีที่สุดสำหรับเกมมือถือ เป็นโปรแกรม Emulator ที่รวดเร็วที่สุด ดีและเสถียรที่สุดในปัจจุบัน หรือว่าใครที่เป็นสาย Re ไอ ดี แบบผมนะครับ ทาง LDPlayer สามารถโคลนหน้าจอหลายๆจอได้ และยังสามารถตั้งค่า Auto Click พร้อมกันได้หลายหน้าจอทำให้สะดวกสบายไม่เสียเวลาในการ Re ไอ ดี หรือว่าใครนะครับที่เล่นเกมแนวตั้งนะทางโปรแกรม LDPlayer สามารถปรับเกมแนวตั้งให้เป็นแนวนอนได้ในหลายๆเกมนะครับ ถ้าใครสนใจดาวน์โหลดมาเล่นด้วยกันครับผมโปรแกรม LDPlayer โปรแกรม Emulator ที่ดีที่สุด
พอเราไปที่หน้าดาวน์โหลดของเกมแล้วนะครับผม อ่าสิทธิพิเศษที่เราจะได้รับนะครับผมได้รับสิทธิพิเศษส่วนลดเติมเงิน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ทุกแพ็คเติมเงิน แล้วก็จะได้รับคูปองบัตรเติมเงินฟรี หกร้อยสี่สิบแปด หยวน หรือประมาณ สามพัน บาทไทยนะผมได้รับทุกวันนะ แล้วก็ได้รับ gift code ทั้งหมด สิบเอ็ด โค้ดนะครับผมนะ อ่าได้รับ อ่าการ์ดเลือกตัวละครธาตุแสงมืดแล้วก็ทั้งห้าธาตุนะครับผม อ่าบอกเลยครับผมแจกอย่างเยอะนะครับ แล้วก็ตัวเกมมีภาษาไทยนะครับผมให้เรามาดาวน์โหลดตรงคำว่า Open ตรงนี้นะครับ อันนี้ผมดาวน์โหลดไว้แล้วเนาะ พอเราดาวน์โหลดเสร็จทำการติดตั้งครับ ติดตั้งเสร็จกดคำว่า Open เพื่อเข้าเกมได้เลยครับ โอเคผมเราก็เข้ามาอยู่ภายในตัวเกม Broken Dawn สอง แล้วนะครับผม อ่าเกมนี้ X เซเว่น Game ได้ทำการแจกบัตรเติมเงินฟรี หกร้อยสี่สิบแปด หยวน หรือประมาณ อ่า สามพัน บาทไทยนะครับผมมาที่ตรงนี้อ่าคูปองเนาะก็ตรงนี้นี่เลยครับผมเห็นไหมแจกทุกวันนะ หกร้อยสี่สิบแปด หยวนนะครับผม สามพัน บาทไทยนะครับ เราสามารถนำคูปองตรงนี้ผมมาซื้อแพ็คเติมเงินได้แบบฟรีๆเลยนะครับผมอ่าลองมาซื้อดูเนาะใครที่เป็นสายเล่นแบบฟรีๆหรือว่าสายเติมน้อยนะครับผม อ่าเล่นได้สบายๆนะครับ แล้วก็ตัวเกมมีภาษาไทยนะครับผมอ่าเล่นง่ายมากนะครับ อ่าโอเคครับผมเดี๋ยวเรามาดูระบบหลักๆภายในตัวเกมและระบบ gameplay นะครับผม สำหรับวิธีการเล่นมาที่ อ่า เพย์ตรงนี้นะครับผม ติ๊กเข้าไป เกมนี้เราจะเล่นผ่านเนื้อเรื่องของตัวเกมนะครับผม จะเล่นผ่านบทต่างๆนะครับผม แล้วก็จะมีรางวัล เอ เอฟ เค ตรงนี้ให้ ให้เรารับด้วยนะครับ กดรับได้เลยเนาะ มันจะสูงสุดอยู่ประมาณ สิบสอง ชั่วโมงนะครับผม กดรับได้เลยนะ เราจะได้รับ อี เอ็กซ์ พี แล้วก็พวกทรัพยากรต่างๆเนาะ แล้วก็รับฟรีได้อีก สอง ครั้งครับผมต่อวันเนาะตรงนี้ สำหรับเกมนี้ผมเราสามารถจัดทีมต่อสู้ได้สูงสุด ห้า ตัวละครนะครับผม หน้า สอง หลัง สาม นะครับ สำหรับตัวละครของเกมนี้ก็จะมีทั้งหมด ห้า ธาตุนะครับผม มีธาตุลม ธาตุน้ำ ธาตุไฟ ธาตุแสง ธาตุมืด แล้วก็อาชีพของ ตัวละครผมหลักๆก็จะมีสายแท้ง สายนักรบ สายนักเวท สาย support นะครับผม แล้วก็จะมีระบบแพ้ทางชนะทางของธาตุต่างๆนะครับ ดูได้ตามนี้เลย อ่าแล้วก็จะมี โบนัส ธาตุนะครับผม ถ้าเราจัดทีมธาตุเดียวกันลงมันก็จะบวกโบนัสตรงนี้ให้เราด้วยเนาะ ไม่ว่าจะเป็นโบนัส เอ ที เค เอช พี อะไรพวกนี้นะครับ ตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นตัวละครหลักหรือว่า สัตว์อารักขาของเรานั่นเองนะครับผมเนาะ เราสามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับ มันจะช่วยเราโจมตีเนาะ อ่านะครับ โอเค กดบันทึกทีมได้เลยครับผม ย้อนกลับ โอเค ตอนนี้ผมก็อยู่ที่บทที่ห้านะครับผม ด่าน ห้าขีดเก้า เนาะ กดท้าทายได้เลย สำหรับเกมนี้ผมมันจะมีระบบกดข้ามเนาะ แล้วก็มีระบบเร่งความเร็วสูงสุดคูณสามนะครับ อ่า เรียบร้อยนะครับผม ได้รับ อี เอ็กซ์ พี นะครับ ให้กับตัวละครของเราเนาะ แล้วก็ จะได้รับพวกทรัพยากรต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น อี เอ็กซ์ พี หินเลื่อนขั้น อุปกรณ์ต่างๆนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสถิติของตัวละครต่างๆเนาะ โอเค ติดเข้าไป นี่ได้รับของรางวัลด้วยนะครับผม อ่า อันนี้ผมเล่นจบบทที่ห้าแล้วเนาะ แล้วก็ไปต่อที่บทที่หกครับผม โอเค วางแผน กดท้าทายได้เลยนะครับ นี่ ก็จะมีระบบดู buff ด้วยนะครับผม นี่นะครับ buff ของฝ่ายเราแล้วก็ฝ่ายศัตรูนะ เล่นง่ายครับผมเกมนี้นะ บอกเลยครับผม ภาพโคตรสวยนะครับ แนว Turn Based อาร์ พี จี นะ ใครสนใจก็ลองมาเล่นดูครับผม อ่า แล้วก็จะมีพวกระบบการจัดอันดับนะครับ จัดอันดับ ต่างๆเนาะ จัดอันดับ ranking จัดอันดับการไต่หอคอย arena อะไรพวกนี้เนาะ นะครับ แล้วก็จะมีของรางวัลที่เราผ่านด่านนะครับผม เนี่ย มันจะแจกพวกอุปกรณ์ต่างๆนะครับ เป็นเซตนะ บางอันนะครับผม อุปกรณ์พวกตั๋วกาชา ชิ้นส่วนตัวละครอะไรพวกนี้นะครับผม มันแจกเยอะมากนะครับ บอกเลย อ่าแล้วก็จะเป็นพวก อ่าของรางวัลตรงนี้เนาะถ้าเราผ่านด่านบทที่หกบทที่เจ็ดอะไรพวกนี้ครับผมมันก็จะแจกตัวกาชาให้เรานะครับ แล้วก็จะมีระบบการส่ง quest ด้วยนะครับผมนี่นะครับ ส่ง quest พวกนี้เนาะ ลองมาส่งดูครับผม แล้วก็มาดูระบบ dungeon ประจำวันครับผมมาที่ตรงนี้ ที่เข้าไปนี่ครับผมตรงนี้เลย มันก็จะมีให้เราฟาร์มหาพวกทอง อี พี หินเลื่อนขั้นอะไรพวกนี้นะครับผมนี่เราสามารถฟาร์มหาได้เลยนะครับผม มันก็จะมีระดับง่ายปกติยากยากมากฝันร้ายเนาะ นี่ครับ สูงสุดจะอยู่ที่ อ วี จี สอง นะครับผม สามารถฟาร์มหา ของได้เลยครับผมตรงนี้เนาะใครขาดเหลืออันไหนนะครับ ก็จะปลดล็อกตามเลเวลหลัก ของเราด้วยนะครับผมนี่ตรงนี้เลยนะครับสามารถจัดทีมได้ตามปกตินะ แล้วก็ จะมีครับผมเป็น dungeon ต่างๆเนาะนี่เลยนะครับ ได้รับพวกตัวกาชาอะไรพวกนี้เนาะ มี dungeon ประจำวันให้เราเข้าเล่นเยอะมากนะครับผมบอกเลยเกมนี้นะครับ แล้วก็จะมีพวก ระบบนะครับความท้าทายต่างๆเนาะตรงนี้นะครับผม แล้วก็จะมีระบบ Arena พี วี พี ด้วยนะครับนี่ ใครสนใจก็ลองเข้ามาเล่นดูนี่ครับผม Arena พี วี พี นะ สามารถ ปรับทีมได้ครับผมนี่ การป้องกันการโจมตีเนาะ จัด ได้ทั้งสองนะครับผมโอเคผมขออนุญาต ท้าทายดูสักหนึ่งแมตช์ละกันนะครับผม มันจะวัดกันที่ค่าพลังนะทุกคนนี่มาครับ ลองดูครับผม กดข้ามไม่ได้นะ กดเร่งคูณสามไปเลย นาจาตัวเดียว เก็บทั้งทีมนะครับผมนาจาจะเป็นตัวละครที่แจกฟรีช่วงต้นเกมนะครับก็จะมีระบบจัดอันดับเนาะ เหมือนเกม Idle อาร์ พี จี หรือว่า Turn Based ทั่วไปนะครับผมเนี่ยมีการจัดอันดับ Ranking ต่างๆนะผมมีร้านค้า Arena เนาะ นำเหรียญเกียรติยศตรงนี้มาแลกของได้นะครับผม ก็จะมีพวกระบบ ตีบงตีบอสอะไรต่างๆนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูระบบตัวละครนะครับผม ตัวละครก็ จะมาจากเทพเจ้าของจีนนะครับผมแล้วก็จะเป็นพวก เทพเจ้า อะไรพวกนี้เนาะพวกทอซุนงอคงซุดอะไรพวกนี้เนาะ เนี่ยมาหมดเลยนะครับผม อาจจะมีพวก ธาตุแสงมืดตรงนี้นะผมมันจะเก่งกว่าพวกธาตุลมธาตุน้ำธาตุไฟนะ เอ๊ะ อาทิน่าอะไรพวกนี้เนาะ นะครับ มีหลายตัวจัดนะครับผมนะ ภาพสไตล์อนิเมะนะผมบอกเลยเกมนี้นะครับ นี่เห็นไหม เยอะจัดนะครับผมบอกเลยนะครับนี่สุริยาก็มาครับผม นี่เห็นไหมครับ นาวานะครับ เทพต่างๆนะรวมเทพต่างๆนะครับผม ส่วนมากก็จะเป็นเทพจีนน่าจะเยอะนะครับ ธาตุน้ำธาตุไฟนะครับผมบอกเลยนะ นี่ นาจาก็มานะครับ เดี๋ยวเรามาดูระบบอัปเกรดตัวละครนะครับผม สำหรับอัปเกรดตัวละครก็ มาที่การฝึกฝนตรงนี้ นะครับก็จะมีสถานะเนาะสถานะก็จะเป็นพวกค่า stat ต่างๆของตัวละครแล้วก็จะเป็นพวก skill ต่างๆเนาะ ถ้าตัวละครตัวไหนมีสี่ skill แนะนำให้ปั้นใช้ผมมันจะเก่งกว่าพวก ที่มีสาม skill เนาะ ถ้าเราเลื่อนขั้นนะครับตัวละครเนาะ มันก็จะปลดล็อก skill ให้เรานะครับผมเราอัพประมาณยี่สิบเวลมันจะให้เราเลื่อนขั้นนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น อาชีพของตัวละครเนาะอันนี้นักดาบ ไม่ใช่นักดาบนักรบนะครับผมเนาะ นี่ดูตามนี้เลยแล้วก็จะมีให้เราใส่อุปกรณ์ต่างๆนะครับผมนี่นะครับอุปกรณ์ต่างๆเนาะ แล้วก็จะเป็นพวกอาวุธเทพอาวุธประจำตัวของตัวละครของเราด้วยเนาะ แล้วก็จะมีระบบอัพดงอัพดาวนะครับผมนี่เลยนะครับ นาจางผมก็ อยู่ที่เจ็ดดาวนะตอนนี้เป็นตัวละครฟรีที่ควรปั้นนะครับผมอย่างโหดบอกเลยนะครับ แล้วก็จะมีเทคนิคการต่อสู้ก็จะเป็นการใส่อุปกรณ์ใส่รูนอะไรต่างๆเนาะ อันนี้ก็ จะปลดล็อกตามดาวของตัวละครของเรานะครับผม ก็จะมีระบบ reset ตัวละครเนาะการเกิดใหม่ตรงนี้นะครับ ลองมาอัพดูนะครับผม อ่านี่เลยตัวละครของผมก็ตามนี้นะครับ อ่าแล้วก็เกมนี้มันจะแจก gift code ด้วยนะทุกคนนะนี่ตรงนี้ gift code สวัสดิการ รหัสของขวัญ รหัสของขวัญที่ถูกอ้างสิทธิ์ครับผมนี่อันนี้ผมกรอกไปแล้วนะครับผมนะนี่กดคัดลอกได้เลยนะครับคัดลอก วิธีเติมโค้ดก็มาที่รูปโปรไฟล์ครับ นี่ รหัสแพ็กเกจตรงนี้ กรอกตรงช่องนี้ได้เลยนะครับ กรอกได้เลยนะครับจากนั้นให้เราไปรับที่ เมลตรงนี้นะครับผม นี่ผมรับหมดแล้วเนาะ มันก็จะแจกพวก อุปกรณ์ต่างๆเนาะไม่ว่าจะเป็น หมวกอาวุธอะไรพวกนี้เนาะแล้วก็แจกตั๋วเลือกตัวละครนะครับ ธาตุแสงมืดแล้วก็ธาตุลม ไฟน้ำนะครับผมเนาะมันมีให้เราเลือกอยู่เนาะ อย่างละใบนะครับอันนี้ผมเลือกแล้วนะ ผมเลือก พลังซัมจังนะผมแล้วก็ อ่าตัวนี้การูเนาะ นี่ตัวนี้สุ่มได้จากตู้กาชานะครับเดี๋ยวเรามาดูระบบกาชาปองนะครับผม กาชาปองตรงนี้อ่าไม่ใช่ ตรงนี้ นี่ครับผมกาชาปองก็จะมีทั้งหมดสามตู้นะครับผมนะ อ่าตู้แรกนะครับผม มันจะมีให้เรา หาเลือกตัวละครได้เนาะทั้งหมดห้าธาตุเลยนะครับผมเนาะมันจะการันตี สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะแนะนำให้มาเลือก ตัวละครที่เราไม่มีหรือว่าที่เราต้องการที่จะอัพดาวนะผมผมแนะนำให้หาตัวละครธาตุแสงมืดนะทุกคนนะ มันจะเก่งกว่าพวก อ่าธาตุลมน้ำไฟพวกนี้เนาะหรือว่าใครจะปั้น ธาตุลมธาตุน้ำธาตุไฟก็ปั้นได้นะครับผมเนาะตัวเก่งมันก็เยอะอยู่นะครับ อันนี้ก็ลองเลือกดูนะครับมันการันตีเนาะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะนี่เห็นไหมครับ มีสามตู้นะตู้นี้ก็จะเป็นตู้ทั่วไปเนาะ ตู้ตรงนี้ก็จะเป็นตู้การเลือกฝ่ายนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาสุ่มตู้นี้นะ โอเคผมมีอยู่ห้าสิบสองใบพอดี สุ่มสิบครั้งครับผม แอนิเมชันก็จะประมาณนี้นะกดข้ามได้เลยนี่เห็นไหมครับ rate การออกไม่ได้แย่นะทุกคนนะมันก็ออก สูงอยู่นะนี่เห็นไหมครับ ตัวละครนะถ้าเป็นการ์ดสีแดงแนะนำให้ปั้นเลยนะครับผมเนาะมันจะเก่งกว่าพวกการ์ดสีส้มนะ สำหรับเกมนี้นะครับ สุ่มไปเรื่อยๆนะครับผม สำหรับตัวกาชาทางเกมมันก็แจกเรื่อยๆนะอ่านี่ครับเห็นไหมได้รับแล้วผมสัตว์อ่าธาตุแสงนะ สุริยะนะครับผมนี่ได้แล้วครับผม ที่เรา นั้นไว้เนาะที่เราเลือกไว้นะครับ บอกเลยครับผมออกโคตรง่ายครับผมเกมนี้นะ อ่าแล้วก็จะเป็นพวกกิจกรรมต่างๆเนาะอ่าเป้าหมายเจ็ดวันนะครับตรงนี้ แจกตัวละครนะครับ นี่ เมืองโปนะครับผมเนาะ นี่มันให้เราปั้นเลยนะครับผมตัวนี้เนาะ แล้วก็จะเป็น พวก กิจกรรม login อะไรพวกนี้เนาะ login อันนี้จะเป็นตัวกาชาตู้ rate เนาะ อันนี้ครับ เข้าสู่ระบบเจ็ดวันแล้วว่า login เจ็ดวันเนาะแจกตัวละครแจก ตัวกาชานะครับผมเนี่ยวันที่สี่แจกเซต อุปกรณ์สีส้มเนาะ ก็แจกตัวกาชาเนี่ยวันที่เจ็ด แจกการ์ดเลือก ธาตุ ลมไฟน้ำนะครับผมนะ อ่าลองมา login ดูนะครับผม อ่าแล้วก็พวก อ่าคูปองเนาะใช้ยังไงใช่ไหมครับผมสำหรับผู้เล่นใหม่เนาะให้เราเลือกแพ็คที่ต้องการที่จะเติมได้เลยผมแนะนำให้ทุกคนมา เอาแพ็คเติมครั้งแรกดีกว่านะครับผมนี่ตรงนี้นะแจกตัวละครนาจาเนาะ ทั้งสามแพ็คเลยเห็นไหมครับ ให้เราปั้นนาจาดีกว่านะครับผมให้เราเลือกแพ็คต้องการที่จะเติมได้เลยครับผมอย่างเช่นผมจะเติมแพ็ค อ่าหกหยวนเนาะอ่าผมขอบอกไว้ก่อนผมสำหรับเกมนี้นะถ้าเราซื้อแพ็คพวกนี้ผมมันจะได้รับคะแนนของ วี ไอ พี ด้วยนะครับผมดีมากนะ ให้เราเลือกแพ็คได้เลยหกหยวนครับผมกดติ๊กเข้าไป อ่าแล้วก็จะขึ้น หน้าต่าง ชำระเงินแบบนี้นะครับผม อ่าเห็นไหมครับคูปองตรงนี้เนาะมันใช้ให้เราอัตโนมัติเลยนะครับทุกคนนะคูปองที่ทางเกมแจกนะครับ นะ เนี่ยเห็นไหมครับใช้ให้เราฟรีเลยนะกดยืนยันได้เลยกดชำระเงินครับ ง่ายๆแค่นี้จบครับผมนะสำหรับวิธีการใช้คูปอง มาเติมเงินฟรีนะครับผม สามพัน บาทแจกทุกวันนะครับ สำหรับเกม Broken Dawn สอง นะครับผมอลองมาเล่นดูนะทุกคนนะครับเกมสายฟรีนะครับผมบอกเลยนะครับ สำหรับเกมนี้นะครับผมนะ เล่นผ่านเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆเนาะ เล่นได้สบายๆนะครับผม อ่าลองมาเล่นดูครับผมสำหรับเกม Broken Dawn สอง จากทางค่าย เอ็กซ์ เซเว่น Game นะครับผมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยครับผม ขอเล่นเกมอย่างสนุกครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ